ซื้อบ้านหลังแรกมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมาดูกัน อยากซื้อบ้านหลังแรก แต่ไม่รู้ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องเตรียมทำไงดี ขอนแก่นNaYoo มีคำตอบ การซื้อบ้านใหม่สักหลัง ถือเป็นความฝันของใครหลายๆคน ยิ่งในปัจจุบันการซื้อบ้านนั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป การยื่นกู้ซื้อบ้านผ่านธนาคารต่างๆ ก็สามารถทำได้โดยมีเงื่อนไขที่ต่างกันออกไป แต่ว่านอกเหนือจากการยื่นกู้ซื้อบ้านที่ทางธนาคารจะอนุมัติวงเงินให้แล้วนั้น จะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ที่เราควรจะต้องสำรองเผื่อไว้ หนึ่ง ค่าโอนบ้าน เป็นส่วนที่ควรเตรียมไว้ล่วงหน้า ซึ่งค่าโอนบ้านนั้นจะคิดเป็นค่าธรรมเนียม และค่าใช้จ่ายแก่กรมที่ดิน แยกย่อยออกเป็น ค่าจดจำนอง คือค่าธรรมเนียม การจดทะเบียนกับกรมที่ดิน โดยคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินเชื่อที่เรายื่นกู้มา ค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์ ซึ่งชำระให้กับกรมที่ดินเช่นเดียวกัน โดยคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายหรือราคาประเมินบ้าน ค่าอากรสแตมป์คิดเป็น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาประเมินกรมที่ดิน แต่หากในกรณีเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องเสียค่าอากรสแตมป์อีก และควรตกลงกับผู้ขายให้ดีว่า ใครจะเป็นฝ่ายชำระในส่วนนี้ สอง เงินดาวน์บ้าน คิดเป็นประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าราคาบ้าน ซึ่งเงินดาวน์นั้นจะถูกนำไปหักออกจากราคาบ้านที่เราซื้อ ไม่ได้จ่ายไปโดยเสียเปล่า สาม ค่าจองและค่าส่วนกลาง ซึ่งจะขึ้นอยู่กับแต่ละโครงการ บางโครงการก็มีการเรียกเก็บค่าส่วนกลางล่วงหน้าถึง หนึ่ง ปี สี่ ค่าประเมินราคาจากธนาคาร ในส่วนนี้ธนาคารจะเรียกเก็บเป็นค่าดำเนินการ เพื่อประเมินมูลค่าบ้านสำหรับนำมาประเมินวงเงินสินเชื่อให้กับคุณ โดยมีราคาประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท แล้วแต่ธนาคาร ในกรณีที่คุณยื่นขอสินเชื่อจากหลายธนาคาร คุณก็ต้องจ่ายค่าประเมินให้กับทุกธนาคารด้วยเช่นกัน ห้า ค่าประกันภัยบ้าน โดยกฎหมายบังคับว่าต้องมีการทำประกันภัยบ้าน เช่น ประกันอัคคีภัย หรือประกันภัยพิบัติต่างๆ โดยเป็นการประกันคุ้มครองความปลอดภัยของตัวบ้าน ซึ่งจะคิดยอดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าราคาบ้าน หก ค่าใช้จ่ายในการตกแต่ง ปรับปรุง หรือซ่อมแซมตัวบ้านต่างๆ โดยค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ ผู้ซื้อควรวางแผนคุมงบประมาณให้ดี เพราะเป็นส่วนที่อาจทำให้งบบานปลาย จนเกินงบที่ตั้งไว้ได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ทั้งในช่องทาง Facebook YouTube และติดตามเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท nayoo ดอท ซี โอ ไม่มี M เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารการอัปเดต เรื่องที่อยู่อาศัย อย่าลืมนะครับ หาที่อยู่คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่